อิ่มแซ่บ แซ่บอยู่มันอิ่ม
ใส่ตู้เย็นแล้วก็ ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นเลย น้องกินข้าวจี่บ่ ว่า
กินข้าวจี่ ข้าวจี่
ทางข้าวจี่ก็บ่เฮ็ดให้มันกรอบ แม่คุณว่าจะโทรไปถึงก่อนเนาะ ฮอดบ้านก็อยากนอน ไป
อยู่บุรีรัมย์จ้า สวัสดีค่ะ กินยำแหนมนำกันจ้า
เอาแคบหมู โอ้ย อันนี้นะนี่
ยำแหนม
ยำแหนม อันนี้ท่านกินแล้ว กิน ก็กินไข่ กินเมื่อวานเนี่ย ได้ข้าว 65 สอบ ได้ข้าวเหนียว 13 สอบ
เอ้า
ตกมานี่ยืมเพิ่นเด้ ยืมเพิ่นเอาแทนเพิ่นมาวัน ยืมพ่อใหญ่เลี้ยงหกสอบ ยืมป้ากองตะปีก้อนหกสอบ ขึ้นเพิ่นมาแล้ว มานี่ก็ของแม่ยายออดสามสอบ ให้เขาเดินมาเสียไปกินข้าวเหนียวมัน ข้าวเหนียวมันเป็นเม็ดว่าเต็มมันแรง ว่าท่านเอาไปไว้โทรหาแม่ออดอยู่ กูบ่กล้าไปส่งแล้ว กูบ่อยากอายเม็ดเขา ตอนนั้นเพิ่นมางามงามเม็ดข้าวเหนียว มันเจ้าของมาเฮ็ดเม็ดน้อยๆ แล้วก็บ่ ก็บ่ตรงกว่าอีก ปีหน้าก็ ปีหน้ากูสิขึ้นแล้วดอก ปีหน้ากู อืมหญ้ากระไรทั้งหญ้า เดี๋ยวบอกกันว่า หมูแจ็คว่าแยกไว้หน้าบ้านบ่ กลับบ้านถือจับ อย่างนี้แบบเพี้ยนบอกฟังบอกมันยุ่งเทียบเลยเนี่ยว่า น้องหอเด้อ มันถือตำรวจจับเขาเลยส่งมาบ้าน อย่างนี้แบบเพี้ยนบอกฟังว่ามือนี่แหละ ว่ามันหอดแต่เมื่อคืนนี่มันสินะ คุก เลยเป็นคุกวันสิวะ อืม แล้วก็ใส่นี่เครื่องการมาแล้วละบานะเพิ่นว่า เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บแล้ว ไว้พร้อมเขาก็เลยให้เราไปเฮ็ดเป็นกุ๊ก ไปเฮ็ดแกไปเฮ็ดงานเกษตรกับเมียวันสิวะ
นี่ค่ะ ไป
เออ เย่ อืม
เครื่องบินเจ็ต
เนาะมันก็มาหมดเนาะ
เดี๋ยวโทรไปโทรไปหาลูกไป
เป็นเรือ
อืม เอากินอย่างลูก อืม
เราไม่มี
กินอย่างลูกบ้านนะ กินนี่แหละ กินข้าวกันแล้ว
เอาไฟหาหมอหมูเราไปบ้างหนึ่ง แล้วมาเอาดิเขาไปไว้ก่อน เอาไว้แม่บ่
ซื้อยำๆจ้า
เขาคิดแล้ว ก็เอานี่ไปนั่งในใส่ตู้เย็นเนี่ย
แซ่บค่ะ